สวัสดีครับชาวลัคนาราศีพฤษภครับคลิปนี้คลิปดวงชะตาในเดือนพฤษภาคม 2564 ก่อนอื่นขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับและอย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะเดือนพฤษภาคม ดาวประจำตัวของท่านเนี่ยในช่วงต้นเดือนดาวศุกร์เนี่ยย้ายจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภ นะ ดาวศุกร์ที่เห็นเนี่ยคือสิ้นเดือนนะสิ้นเดือน ก็คือเข้ามิถุนแล้วแต่ตั้งแต่6พฤษภาคมเนี่ยเข้าสู่พฤษภ ทับลัคนา ตัวเองเป็นเกษตร ถือว่าโอเคชาวลัคนาราศีพฤษภพฤษภาพอไหวนะพฤษภาพอไหว นะครับ ดาวพุธครับดาวพุธก็เนี่ยยังอยู่ในพฤษภอยู่นะสบายๆนะครับถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวคือดาวพุธเนี่ย เขาเรียกว่าจะย้ายเข้าสู่ ราศีพฤษภ นะครับก็ตั้งแต่ช่วง เมษายนนะย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภเนี่ย29 เมษาก็สิ้นเดือนเมษา นะครับก็อยู่ยาวนะครับอยู่ยาวจะย้ายอีกทีก็นู่นเลยนะครับย้ายเดือนเขาเรียกว่า น่าจะมิถุนาเลยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ดาวพุธจะพัก ด้วยนะครับในราศีพฤษภ ไม่เป็นไร พุธพักสิดีเพราะอะไรดาวการเงินมาอยู่ในลัคนาของเรานะแล้วก็พักองศาก็อยู่นาน <laughs> ดาวการเงินอยู่กับเรานานเนี่ยมันก็น่าจะดีนะถูกนะ ทีนี้ภาพรวมโดยทั่วไปนะ ดาวอาทิตย์ครับพระอาทิตย์ก็โคจรเข้าสู่ราศีพฤษภเนี่ย15 พฤษภาคม15 พฤษภาคมอาทิตย์อยู่ตรงนี้ก็เป็นอุจจาภิมุขนะแต่ ต้องระวังสักนิดนึงเพราะว่าพระราหูเขาอยู่ด้วยอาทิตย์กับราหูในกลุ่มกันเนี่ยอันนี้มีปัญหา นะ ถึงแม้ว่าราหูจะมาจากเรือนการงานก็ตามนะครับ อาทิตย์เนี่ยมาจากภพพันธุเกี่ยวกับบ้าน ที่อยู่อาศัยนะครับครอบครัว แล้วก็อสังหาริมทรัพย์ทั้งหลายหลักทรัพย์ของท่านแล้วก็ดาวการงานนะก็คือราหู นะครับมาอยู่ด้วยกัน ดาวการเงินก็คือดาวพุธก็มาอยู่ด้วยกัน นะ และตอนต้นเดือนตั้งแต่6พฤษภาดาวศุกร์เองก็อยู่ด้วยนะตูมตามนะอยู่ในราศีท่านเนี่ย4ดวงฉะนั้น วุ่นวาย อันนี้บอกเลยคือดาวที่มาอยู่ในลัคนาเยอะเนี่ยไม่ใช่ว่าจะดีนะ มันวุ่นวายส่วนจะดีจะเสียเนี่ย แยกแยะกันอีกทีทีละดวงแต่ในภาพรวมต้องบอกว่ายิ่งเยอะคนยิ่งเยอะความนะเยอะดาวก็มากเรื่องอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเห็นไหม แล้วความสัมพันธ์ของดาวเนี่ยไม่ค่อยจะ ดีเท่าไหร่เพราะว่า ราหูกับอาทิตย์เนี่ยก็เป็นคู่คราด นะ ราหู อมจันทร์ราหูอมอาทิตย์สุริยคราสจันทรคราสเนี่ยเห็นไหมวุ่นวาย ทีเนี้ย ราหูกับอาทิตย์ไม่ถูกกันแล้วคู่หนึ่งดาวพุธเนี่ยกับราหูก็เป็นคู่ศัตรูกันด้วย นะแต่ดาวพุธเนี่ยดีเพราะว่าเข้ามาแล้วเนี่ย เอาอยู่ นะครับเข้ามาแล้วเนี่ยเอาอยู่ เพราะว่าดาวพุธเนี่ย เป็นคู่ธาตุกับดาวศุกร์เจ้าเรือนลัคนานะและในช่วงต้นเดือนดาวศุกร์ก็ยังอยู่ด้วยฉะนั้นถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภแต่ว่าลีลาชีวิตของท่านเนี่ย จะเยอะแยะวุ่นวายแน่นอนนะครับอ่ะก็ค่อยๆสางกันไปทีละเรื่องมีปัญหานะแต่สามารถผ่านไปได้เพราะว่าดาวประจำตัวเป็นเกษตรมั่นคงดาวการเงินก็เข้ามาเนี่ย มันจะเกี่ยวกับบ้าน หลักทรัพย์ สินเชื่อเครดิต เกี่ยวกับงาน เนี่ยท่านอาจจะเป็นช่วงที่ทำธุรกรรม ในเรื่องของการกู้ยืมหรือ เครดิตอะไรต่างๆ ที่เกี่ยวกับที่อยู่อาศัยหรือเป็นเงินก้อนใหญ่ เนี่ยทิศทางของพฤษภจะเป็นอย่างนี้ในเดือนพฤษภาคมนะครับ นะเพราะว่าอะไรอาทิตย์ก็มาจากเกี่ยวกับบ้านเรือนหลักทรัพย์ ราหูก็มาเกี่ยวกับการเงิน พุธก็เกี่ยวกับการเงิน นะ การงานราหูมาจากการงานพุธนี่เกี่ยวกับการเงินเงินงานบ้านที่อยู่อาศัยทรัพย์สิน แล้วมาอยู่ในรวมตัวท่านเองเนี่ยแล้วพุธกับราหูนี่ก็น่าจะเป็นคู่เครดิตนะแต่มันเป็นเครดิตที่มีอุปสรรคสักนิดหนึ่ง ฉันทำอะไรก็ต้องระมัดระวังนะในการเซ็นสัญญาในการ เปิดสินเชื่อเบิกเงินหรือทำธุรกรรมการเงินอะไรต้องระมัดระวังให้ดีนะครับ เป็นไปได้อย่าเพิ่งลงทุนนะอย่าเพิ่งลงทุนให้มันผ่านจุดตรงนี้ไปก่อน นะครับ คือโอกาสมันมาแต่ท่านอย่าเพิ่งใจร้อน อย่าเพิ่งใจร้อนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรื่องของ กู้ซื้อบ้านซื้อรถอะไรเงี้ยอันนี้ก็ไม่เป็นปัญหาอาจจะติดขัด ยังไม่อนุมัติหรืออะไรก็ตามแต่มันก็จะผ่านไปได้แต่ถ้าเกิดว่าจะลงทุนจะกู้เงินมาลงทุนมาอะไรเงี้ย รอไปสักนิดดีกว่านะครับจังหวะนี้ยังไม่เหมาะเพราะว่าอาทิตย์ราหูนะครับอันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ทีนี้ดาวศุกร์นะ ตัวเองไม่มีปัญหาอะไรหรอกอันนี้บอกตรงๆ เพราะดาวศุกร์เป็นเกษตรเข้มแข็งนะครับดาวศุกร์เป็นเกษตรเข้มแข็ง ดาวพฤหัสเอง ก็โคจรเข้าสู่ภพที่10ภพการงาน พฤหัสเป็น10นี่ดีนะ ถือว่าโอเคเลยนะครับ ปัสสาวะ นะครับมีพระเคราะห์ภูมิสุขเกาะพระจันทร์ศูนย์เรือนดีทวีคูณกัมมกูลอาริเขานะครับดาวพฤหัสเองเนี่ย เขาเรียกว่าอาจจะไม่ใช่ดาว อุดมเกณฑ์นะตามกฎเกณฑ์แต่ ก็ถือว่าได้องค์เกณฑ์ นะได้องค์เกณฑ์เพราะว่า ปัสสาวะมีพระเคราะห์ แล้วก็ปัสสาวะทัสสะต้ององค์เกณฑ์ชีวะจันทร์ภูมิเมนผ่องแผ้วเนี่ย อีกองค์สุริเยนทรงยศสี่สถานเลิศแล้วยศนั้นถึงพญาดาวพฤหัสเป็นองค์เกณฑ์นะและอยู่ยาว ถึง28กันยาฉะนั้นไม่น่ากลัว ไม่น่ากลัวนะงานเนี่ยดีถือว่าดีเลยอาจจะมีปัญหาวุ่นวายให้ต้องคิดให้ต้องตัดสินใจให้ต้อง ทำอะไรที่มันยากๆก็ตามนะแต่มันมีโอกาสในเรื่องของความมั่นคงและทิศทางมันดีเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าดาวพฤหัสอยู่ยาวถึงกันยาใช่ไหมอาจจะย้ายกลับไปนิดนึงก็ไม่เสีย ก็ประมาณพฤศจิกาพอ กลางเดือนพฤศจิกาไปแล้วเนี่ยพฤหัสกลับมาเป็นองค์เกณฑ์ใหม่อันนี้ถือว่าดีมาก ก็จะอยู่ยาวปีหนึ่งฉะนั้นทิศทางดีครับ ในดีมาถึงปี65ฉะนั้นเรื่องงานนะถือว่า ไม่ธรรมดาถือว่าดีทีเดียวนะครับโอเคแหละชาวพฤษภนะไม่ได้ร้ายอะไรนะเขาเรียกว่าดาวร้ายๆอ่ะมันผ่านพ้นมุมร้ายของชีวิตท่านไปแล้วนะดาวเสาร์ พ้นมรณะไปแล้ว ถูกไหมดาวเสาร์พ้นมรณะไปแล้วราหูเอง อ่ะอันนี้จะวุ่นวายหน่อยเพราะว่ามันทับลักนะแต่เดี๋ยวก็จะพ้นเข้าวินาศไป นะอีกในปีหน้านะทิศทางดวงชะตาท่านนะเปิดแบบยาวๆแล้วนะสำหรับลัคนาราศีพฤษภไม่ต้องกลัวดาวพฤหัสมาเป็น10นะเป็นองค์เกณฑ์ดีมากนะครับ นี่แล้วพอปลายเดือนนะช่วงประมาณวันที่ โอ้โห31เลย <laughs> ยังไม่มีผลเท่าไหร่เดี๋ยวคงไปว่ากันในเดือนมิถุนามากกว่าคือดาวประจำตัวท่านจะย้ายวันที่31พฤษภาคือดาวศุกร์เนี่ยนะจริงๆน่าจะเขียนดาวศุกร์ไว้เนี่ยแหละแต่ว่าอันนี้ตามกฎเกณฑ์เราก็ต้องเขียนดวงชะตาในวันสุดท้ายของเดือนนะเพื่อให้เห็นภาพรวมสรุปจบสิ้นสุดดาวศุกร์เนี่ยจะย้ายวันที่31พอดีเลยครับ นะย้ายตอน 9 โมงเช้าก็ ตัวเองออกหน้าไปหาเงินแล้วเห็นไหมวุ่นวายช่วงพฤษภาเนี่ยวุ่นวายเรื่องเงินเรื่องอะไรเรื่องบ้านเรื่องทรัพย์สินเรื่องงานเรื่องอะไรเงี้ยตาม สุดท้ายมันจะผ่านไม่ได้ก็คือตัวเองเนี่ยปลายเดือนพฤษภาเนี่ยก็จะยกเข้าไปสู่เรือนกระดุมพระกระดุมพระก็เกี่ยวกับการเงินการทอง อันนี้ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับและดาวอังคารนะฮะดาวอังคารก็อยู่แล้วศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาก็เป็นคู่มิตรด้วยก็ถือว่าใช้ได้ นะครับถือว่าใช้ได้เอาเป็นว่าภาพรวมดวงชะตาเนี่ยถือว่าดีนะดาวเสาร์เนี่ยก็คือเข้าสู่สุภะเป็นเกษตรมีโอกาสเรื่องของความรุ่งเรืองนะครับถือว่ามีความรุ่งเรือง แต่ในช่วงเดือนนี้อาจจะต้อง เขาเรียกว่าอะไรทำบุญเสริมดวงสักนิดนึงนะเพราะว่าดาวเกตเนี่ยเข้าสู่ภพปุตตะดาวเสาร์เข้าภพสุภะนะเห็นไหมว่ามันตรีโกณลัคนา นะ เสาร์เนี่ยมันคือกรรมเก่านะ แล้วก็เกตนี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์วิญญาณและลัคนาของท่านอยู่นี่แถมมีราหูกุมด้วยเนี่ย เสา ราหูเกตลัคนาของท่านตรีโกณถึงกันแบบนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของ กรรมเก่า ฉะนั้น นะ เพื่อเขาเรียกว่าความสบายใจนะ พฤษภาคมนะก็ ทำบุญสุนทานนะครับเสริมดวงชะตาอะไรก็ว่ากันไปนะอันนี้ไม่ได้ชี้นำหรืออะไรทั้งนั้นก็เอาที่ท่านสะดวกอาจจะ บางคนอาจจะไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ตื่นเช้ามาใส่บาตรหรืออะไรเงี้ยนะก็ บริจาค ตามมูลนิธิต่างๆได้บริจาคให้กับองค์กรการกุศลหรือวัดวาอารามต่างๆก็ได้ก็เดี๋ยวนี้มีแอปในมือถือง่ายมากนะกดโอนได้เลยนะ วันละ5 บาท 10 บาทก็ได้ทำทุกวันทำให้บ่อยๆนะในช่วงนี้เพราะว่าเนี่ย อันนี้ก็คือพูดจากลักษณะของการโคจรของดวงดาวด้วยนะครับ แล้วก็ เรื่องบุญกุศลน่ะ ทำไปแล้วมันดีต่อตัวท่านเองเสมอเนาะอันนี้ก็แนะนำกันนะครับก็เพราะว่าเนี่ยดาวเกตเนี่ยเป็นดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์วิญญาณดาวเสาร์นี่เกี่ยวกับกรรมเก่าราหูนี่ก็เห็นไหม เนี่ยดาวใหญ่ๆทั้งนั้นเป็นดาวบาปเคราะห์ด้วยนะครับก็ต้องระมัดระวังเรื่องของ สิ่งต่างๆให้ดี นะครับแต่เรื่องของอุบัติเหตุหรือว่าเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรพฤษภไม่ได้มีเกณฑ์ร้ายนะครับ ไม่ได้มีเกณฑ์ร้ายแต่ก็ เนี่ยราหูกับอาทิตย์เนี่ยให้ระวังเรื่องของความเขาเรียกว่า กลางคืนนะกลางค่ำกลางคืนอย่าออกไปไหนนะแล้วมีแววว่าจะได้อยู่บ้านกันยาวด้วยนะทิศทางจะเป็นอย่างนั้นซะด้วยฉะนั้นก็ดีแล้วนะก็คืออันนี้จะเตือนพฤษภบางคนอาจจะมีธุระปะปังในการเดินทางช่วงกลางค่ำกลางคืนบางคนเลิกงานก็ 3-4 ทุ่มใช่ไหม จะห้ามไม่ให้เดินทางกลางคืนได้ยังไงแต่อันนี้ก็ต้องเตือนกันด้วยความหวังดีก็คือใส่ความรอบคอบ ใส่ความไม่ประมาทลงไป นะครับ คุณผู้หญิงที่ต้องกลับคนเดียวหรืออะไรเงี้ยก็ควรจะระมัดระวังให้มากขึ้นนะอาจจะเรียกว่า ยอม ลงทุนเสียเวลาเสียอะไรสักนิดนึงนะอย่างบางคนเนี้ยก็อาจจะมีรถส่วนตัวบางคนไม่มีต้องเดินทางด้วยรถสาธารณะอะไรเงี้ยก็ต้องระมัดระวังให้ดีนะครับถึงแม้ว่าขับรถส่วนตัวก็ต้องไม่ประมาทในการขับขี่นะครับก็เป็นห่วงเป็นใยกันเนาะแต่ภาพรวมพฤษภผมบอกเลยนะว่าโอเคภาพรวมเดือนนี้ก็คือเรื่องงานครับงานเด่น นะครับแล้วก็มันจะวุ่นวายหน่อยแต่วุ่นวายแล้วดีไงไม่ใช่ว่าวุ่นวายแล้วแบบมันจะแย่นะวุ่นวายเพื่อ เขาเรียกว่าอะไรให้มันเจอปัญหาแล้วจะได้แก้ปัญหาแล้วจะได้สำเร็จเนี่ยจะเป็นลักษณะนี้มากกว่าสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับเดือนนี้โอเคครับเรื่องเกณฑ์เจ็บป่วยเรื่องอะไร อุบัติเหตุอะไรก็ไม่มีนะเพียงแต่ เตือนแค่ว่าระมัดระวังในช่วงการเดินทางกลางค่ำกลางคืนนะถ้าเข้าบ้านอะไรก็เข้าเลย นะอย่าออกไปไหน นะ จะกลับบ้านก็ซื้อของกินซื้อตุนอะไรให้พร้อมนะแล้วเข้าบ้านก็เข้าเลยอย่าออกไป ข้างนอกยามวิกาลอย่างนี้ดีกว่านะก็ถือว่า อันนี้ก็ นะว่ากันไปตามลักษณะของดวงดาวแล้วกันนะแต่ทิศทางดีงานดีเงินดีนะครับงานเด่นเงินดีชาวลัคนาราศีพฤษภ นะคลิปนี้ประมาณนี้นะครับยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับแล้วก็อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งครับแล้วหลังจากนี้ก็จะมีคลิปพิเศษให้ดูอีกนิดนึงนะครับอย่าเพิ่งปิดไปนะครับดูต่อไปอีกสักนิดนึงครับสวัสดีครับ สวัสดีครับที่ท่านเห็นอยู่คือดวงพิชัยสงครามนะครับ ทำไว้เพื่อบูชาดวงชะตา นะครับก็ถ้าท่านสนใจนะก็ติดต่อมาได้ทีนี้ผมจะรีวิวให้สั้นๆ นะครับเป็นคลิปแนะนำนะครับเดี๋ยวจะมีการ อธิบายไว้เป็นคลิปต่างหากนะครับก็ดวงพิชัยสงครามเนี่ยการจะหาได้เนี่ยต้องคำนวณด้วยมือนะเพราะว่าเป็นศาสตร์ชั้นสูงต้องวางลัคนามหานาที5ชั้นแล้วก็ต้องคำนวณด้วยมือซึ่งจะถูกต้องแม่นยำ นะครับเพราะว่าในการ ใช้โปรแกรมคำนวณทั่วไปเนี่ย เวลาที่ดวงชะตาคาบเกี่ยว นะครับก็ โปรแกรมเนี่ยอาจจะแบบปัดขึ้นปัดลงอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยอันเนี้ยจะได้ตำแหน่งที่แท้จริงนะเห็นไหมจะได้ตำแหน่งการคำนวณตัวเลขต่างๆนะครับ แล้วเมื่อได้ดวงชะตาของท่านมาแล้วเนี่ยก็จะบรรจุดวงชะตาท่านไว้ตรงกลางเนาะล้อมรอบด้วย ยันเขาเรียกว่าเพชรพยุหะหรือเป็นค่ายกลน่ะเหมือนกับท่านเป็นผู้นำทัพอ่ะแล้วก็ มีทหารลายล้อมรอบนะและบรรจุด้วยคาถาบาลีนะ56บทนะหัวใจคาถา56บทก็เรียกว่า ดีทั้งในด้านของพุทธคุณ นะในการบูชาดวงนะเนี่ยมีคำนวณได้ทั้งหลักอินทพาธและบาทจันทร์นะครับ แล้วก็นี่สองดวงนี้ก็คือดวงขับหมายถึงว่าการ เขาเรียกว่า เสริมดวงในจุดที่ดีแล้วก็แก้ดวงในจุดที่เสียการทำดวงพิชัยสงครามนี้ท่านก็เขาเรียกว่าดีในแง่มหาอุด และมหาลาภ นะก็คือ พูดง่ายๆว่าแก้ในจุดที่เสียแล้วก็เสริมในจุดที่ดีนะใครมีไว้ก็เป็นการเขาเรียกว่าเสริมมงคลดวงชะตาเพราะเป็นดวงชะตาของท่านเอง นะครับ มันคือการเขาเรียกว่า เสริมดวงให้กำลังใจแหละนะและเวลาเราไปบูชา เทพเจ้าองค์ไหนหรืออะไรก็ตามเนี้ยก็ดีแต่ว่า อย่าลืมตัวเองนะเนี่ยการทำดวงพิชัยสงครามก็คือการเริ่มที่ตัวเองการทำด้วยตัวเองด้วยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็ติดต่อมานะครับเพราะว่ารายละเอียดเยอะนะครับรายละเอียดเยอะ นะครับก็เลยต้องขออนุญาตนะครับ รีวิวไว้สั้นๆแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดสนใจนะก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ